สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักสิบบนนะคะ สูตรใหม่ แล้วก็สูตรเก่านะคะ คลิปนี้มีทั้งหมดสี่สูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ระยะการเดินนะคะ เดินมาตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกสาม สอง สี่ งวดแรกนะคะ เข้าที่สองหลักสิบนะคะ งวดต่อมานะคะ เข้าที่ห้าหลักสิบงวดถัดมานะคะ ได้หกเจ็ดแปดนะคะ เข้าที่หกหลักสิบ งวดถัดมานะคะ ได้สี่ห้าหก เข้าที่ห้าหลักสิบนะคะ งวดต่อมานะคะ ได้สามสี่ห้า เข้าที่สี่หลักสิบ งวดถัดมานะคะ ได้หกเจ็ดแปดนะคะ เข้าที่เจ็ดหลักสิบงวดถัดมานะคะ ได้แปดเก้าศูนย์ เข้าที่เก้าหลักสิบ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เข้าที่เก้าหลักสิบนะคะ ส่วนตัวเลขงวดถัดไปนะคะ ได้หกเจ็ดแปดนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้หกเจ็ดแปด วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะหลักแสนนะคะ คูณ คูณสามนะคะ หลักแสนคูณสามนะคะ ได้เก้า บวกนะคะ หลักร้อยไม่มีคูณนะคะ แปด บวกหลักสิบคูณสองนะคะ ได้สิบแปด บวกนะคะ เจ็ดหลักหน่วยล่างนะคะ แล้วก็บวกตามด้วยสี่นะคะ คงที่เก้านะคะ บวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดนะคะ บวกแปดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะคะ บวกเจ็ดเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกสี่นะคะ เป็นสามสิบหก ตัวเลขที่ได้นะคะ ก็คือหกนะคะ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะ ได้แปด ก็ตามนี้เลยนะคะได้หกเจ็ดแปดนะคะ สูตรนี้เดินมาทั้งหมดเนาะ แปดงวดนะคะ แปดงวดต่อเนื่องนะคะ งวดต่อไปเนาะ ถ้าไม่หลุดนะคะ ก็เป็นงวดที่เก้านะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองเนาะ สูตรที่สองนะคะ เป็นหลักสิบสูตรใหม่นะคะ สูตรนี้นะคะ ระยะการเดินนะคะ เดินมาตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกแปดหกห้าเนาะ งวดแรกได้หกเจ็ดแปดนะคะ เข้าที่หก งวดต่อมานะคะ ได้สามสี่ห้าเข้าที่ห้านะคะ งวดถัดมานะคะ ได้สาม สี่ห้าเข้าที่สี่นะคะ งวดถัดมานะคะ ได้เจ็ดแปดเก้านะคะ เข้าที่เจ็ด งวดถัดมานะคะ ได้เก้าศูนย์หนึ่งเข้าที่เก้า งวดที่ผ่านมานะคะ ได้แปดเก้าศูนย์นะคะ เข้าที่เก้า ส่วนตัวเลขงวดถัดไปนะคะ สูตรนี้นะคะ ได้หกเจ็ดแปดนะคะ เหมือนกันกับสูตรที่หนึ่งเนาะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่สอง หลักหน่วยคูณสองนะคะ แล้วก็ ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่สองนะคะ หน้าสองท้ายสองนะคะ หลักหน่วยนะคะ แปดคูณสองนะคะ ได้ สิบหกนะคะ บวกนะคะ ศูนย์หลักหน่วย หกบวกศูนย์นะคะ ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ตัวเลขที่ได้นะคะ ก็คือหก เจ็ดแปดนะคะ สูตรนี้เดินมา ทั้งหมดนะคะ หกงวด งวดต่อไปเนาะ ถ้าไม่หลุดนะคะ ก็เป็นงวดที่เจ็ด ต่อกันด้วยสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สาม ใช้ตัวเลขนะคะ ห้าตัว สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ แอดลงสูตรนี้ไว้ในโพสต์นะคะ ไม่ได้ลงในคลิป สูตรนี้นะคะ เดินมาตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออกสามห้าสอง งวดแรกนะคะ เข้าที่ห้านะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะ เข้าที่เก้าหลักสิบ งวดถัดมานะคะ ได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เข้าที่สี่หลักสิบ งวดต่อมาได้สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เข้าที่สองหลักสิบ งวดถัดมานะคะ ได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เข้าที่ห้าหลักสิบ งวดต่อมานะคะ ได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เข้าที่หกหลักสิบ งวดถัดมานะคะ ได้สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หก เข้าที่ห้าหลักสิบ งวดต่อมานะคะ ได้สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เข้าที่สี่หลักสิบ งวดต่อมานะคะ ได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เข้าที่เจ็ดหลักสิบ งวดถัดมานะคะ ได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เข้าที่เก้าหลักสิบ งวดถัดมานะคะได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะเข้าที่เก้าหลักสิบ ส่วนตัวเลขงวดถัดไปนะคะได้สี่ห้าหกเจ็ดแปด วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งหลักสิบใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สองหลักสิบบวกตามด้วยแปดคงที่นะคะ สี่ บวกนะคะ สอง บวกนะคะแปดคงที่ สี่บวกสองเป็นหกบวกแปดเป็นสิบสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งได้ห้าห้าบวกหนึ่งได้หกหกบวกหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะคะใช้ตัวเลขห้าตัวเนาะ ก็จะไปชนนะคะกับสองสูตรแรกเนาะ หก เจ็ดแปดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสูตรที่สี่นะคะ สูตรที่สี่นะคะ สูตรนี้แอดขยายมาจากสูตรเก่านะคะ ใช้เป็นสี่ตัวเนาะ งวดแรกนะคะ ได้สอง สาม สี่ ห้าเข้าที่สองหลักสิบ งวดถัดมานะคะได้สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะเข้าที่ห้าหลักสิบ งวดถัดมานะคะได้ห้า หก เจ็ด แปดเข้าที่หกหลักสิบ งวดต่อมานะคะได้สาม สี่ ห้า หกนะคะเข้าที่ห้าหลักสิบ งวดถัดมานะคะได้สอง สาม สี่ ห้าเข้าที่สี่หลักสิบ งวดถัดมานะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์เข้าที่เจ็ดหลักสิบงวดถัดมานะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์เข้าที่เก้าหลักสิบ งวดที่ผ่านมานะคะหก เจ็ด แปด เก้า เข้าที่เก้าหลักสิบส่วนตัวเลขงวดถัดไปนะคะ ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ ใช้รางวัลเลขหน้านะคะหมุนครั้งที่ สองนะคะ หลักร้อยคูณสามแล้วก็หลักหน่วยนะคะ สามคูณสามนะคะ ได้เก้า บวกนะคะแปดหลักหน่วย เก้าบวกแปดนะคะได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปดแปดบวกหนึ่งได้เก้าเก้าบวกหนึ่ง ได้สิบใช้ศูนย์นะคะ ตัวเลขที่ได้เนาะก็คือเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ สรุปนะคะทั้งสี่สูตรเนาะ ทั้งสี่สูตรนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะได้หก เจ็ดแปดนะคะสูตรที่สองก็ได้หกเจ็ดแปดสูตรที่สามนะคะได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะแล้วก็สูตรที่สี่ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะตัวเลขเนาะก็จะชนเยอะที่สุด ก็คือเจ็ด แล้วก็แปดเนาะ ส่วนหกเนาะเป็นตัวรอง เจ็ดนะคะ มีทั้งหมดสี่สูตรเนาะแล้วก็แปดมีทั้งหมดสี่สูตร ส่วนหกนะคะมีสามสูตรเนาะ ตัวเลขก็จะตามนี้เลยนะคะ หลักสิบละหลักสิบบนขออภัยค่ะ หลักสิบบนสี่สูตรนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะก็ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ